สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทำอะไรครับ ชาโค สวัสดีครับลูก เนาะ สวัสดีครับผม หนูมีปลาด้วยเหรอลูก หนูมีปลาหรือไฝคะที่ปากเนี่ย ไฝหรือปลาลูก ชาโคครับผม เมียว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  ชาโคครับผม หนูเล่นกับพี่ใบไม้ปะลูก เล่นกับพี่โอริโอลูก โอริโอ เล่นกับน้องปะลูก เล่นกับน้องไหมคะ เล่นกับน้องไหมครับ ครับ น้องจะเล่นด้วยนะลูกเนาะ เนี่ยน้องจะเล่นด้วยมาลูก เล่นกับน้องเร็ว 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 ทำไมไม่เล่นกับน้องอะลูก โอ้เล่นกับน้องสิลูก หนูมานี่มา มาเมียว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  มานี่มาลูก มาเมียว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  เมียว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  มาเร็ว เล่นกับน้องสิลูกใบไม้เล่นกับน้องนะลูก ใบไม้ชื่อไทย โอริโอชื่อฝรั่งนะคะ เออ นี่เนาะ มา น้องมาลูก น้องมา น้องมา เล่นแล้ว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  เล่นกับน้องสิลูก น้องเหงา จ้าเอ จ้าเอ เล่นกับน้องเร็ว น้องไม่เล่นล่ะลูก น้องไม่เล่นกับพี่เขาแล้วลูกหืม น้องเล่นกับพี่สิลูก เออ เล่นกับพี่ กอดกันแล้วกอดกันแล้วกอดกันแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเล่นกับน้องลูก เนี่ยน้องห่างมันนู่นเลยเนี่ย เดี๋ยวน้องห่างพวงแน่เลย
บ๊ายบาย
เซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่